ทะดุจดังมณีงามสยามชาติ บรมราชินีนาถผู้ปราดเปรื่อง ตะทรงงานนำพาไทยรุ่งเรือง โลกลือเรื่องพระบุญญาบารมี น้ำพระทัยไหลหลั่งดังชลทิศ ศิลปาชีพชุบชีวิตทุกถิ่นที่ รักป่าน้ำให้คงอยู่คู่ธรณี ตามวิถีแห่งพ่อหลวงเพื่ออาณา ทะทรงเป็นดั่งดวงใจไทยทั้งผอง ดังแสงทองสุรีส่องกระจ่างฟ้า ทะปกป้องคุ้มประสกด้วยเมตตา ทั่วทิศาปวงประชาสองสดุดี วโรกาสวันเฉลิมเวียนบรรจบ ขอน้อมนบบทถวายพระพรศรี เกษมสารทั้งทิวาและราตรี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสอนใจตลาสุข ผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลา รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางปัตตานี พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม